ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า คลื่นกระบี่ได้ทำลายสัญลักษณ์แห่งราชวงศ์และทำให้ทหารโดยรอบต่างพากันผงะไปด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านไม่หยุด คลื่นกระบี่ธรรมดาธรรมดากลับแข็งแกร่งได้ถึงขั้นสร้างพลังทำลายขนาดนี้นี่มันยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าไม่เพียงแค่พวกเขาเท่านั้นแม้แต่จีหยูที่อยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่เก้าก็ถึงกับต้องหันมองไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อเช่นเดียวกัน พี่เขยนี่ท่านมันน่ากลัวจริงๆเลยนะชินเจิงหยุนได้แต่ผงะไป หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมาขณะที่มองออกไปยังตัวตำหนักตรงหน้าหลังจากที่เข้ามาในเมืองแห่งนี้แล้วเขาก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นไอกระหายเลือดที่รุนแรงรวมถึงพลังวิญญาณเป็นกลุ่มๆใครกันน้ำเสียงที่โกรธจัดถูกส่งออกมาจากภายในชายวัยกลางคนในชุดคุยได้เดินออกมาจากภายในพร้อมๆกับชายวัยกลางคนในชุดคลุมสีดำและชุดคลุมสีเขียวองค์เหนือหัวเหล่าผู้คนที่อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้ต่างพากันทำความเคารพออกมาจีหยูได้หันไปพูดกับหลินเทียนว่าชายที่อยู่ในชุดคุยนั่นเป็นจักรพรรดิส่วนอีกสองคนที่เหลือแข็งแกร่งมากๆนางได้แต่จ้องมองออกไปทางชายวัยกลางคนทั้งสองที่ยืนประกบซ้ายขวาของอีกฝ่ายและอดขมวดคิ้วเข้าหากันไม่ได้เพราะด้วยระดับพลังของผู้ที่อยู่ในเขตแดนผู้รอบรู้ระดับที่เก้าของนางไม่น่าจะมีใครในที่แห่งนี้สามารถต่อกรได้แต่นางกลับสามารถสัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งของอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจนหลินเทียนได้หลีตาของเขาลงเล็กน้อยเพราะว่าเขาเองก็รู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ธรรมดาเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้รู้สึกสนใจอะไร เรามาจากจักรวรรดิเป่ยหยานทีนี้เข้าใจแล้วหรือยังเขาได้หันมองออกไปทางจักรพรรดิจักรพรรดิได้แต่ผงะไปเล็กน้อยก่อนที่จะมีสีหน้าตกต่ำลงอย่างมากเพราะว่ามีคนของศัตรูกลับบุกเข้ามาภายในสถานที่แห่งนี้ ถึงได้ทำให้เขาพูดออกไปว่าเทวทูตทั้งสองได้โปรดช่วยจัดการกับพวกกบฏทั้งสามตัวนี้ด้วยหลังจากพูดจบแล้วชายชุดดำก็ได้ก้าวออกมาด้วยสีหน้าที่ราบเรียบและให้ความรู้สึกเหมือนกับสูงส่งออกมาก่อนที่เขาจะเคลื่อนที่หายไปและปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของหลินเทียนและคนอื่นๆเป็นหนึ่งในสองเทวทูตของท่านเทพคนพวกนี้ได้สวยแน่ๆเพราะว่าด้วยระดับพลังของท่านเทวทูตแล้วคงจะสามารถกำราบพวกมันได้อย่างง่ายๆแน่นอนอยู่แล้วท่านเทวทูตทั้งสองแข็งแกร่งเสียยิ่งกว่าบรรพบุรุษของทางราชวงศ์ตั้งหลายร้อยหลายพันเท่าเชียวนะเหล่าทหารพากันแสดงความคิดเห็นออกมาโดยสีหน้าที่ตกตะลึงระหว่างที่มองไปทางหลินเทียนและคนอื่นๆด้วยความรู้สึกเยาะเย้ยจีหยูที่กำลังมองออกไปทางชายตรงหน้าก็ได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างมากว่า หลินเทียนชายคนนี้อยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภา ข้ารู้แล้วหลินเทียนได้พยักหน้าของเขาหลังจากพูดจบแล้วเขาก็ได้ยกมือขึ้นพร้อมทั้งเหวี่ยงตบออกไปตรงหน้าและมันเป็นตอนที่ชายชุดดำได้พุ่งเข้ามาประชิดเขา เพีย เสียงตบดังสนั่นถูกส่งออกมา ระหว่างที่ร่างของชายชุดดำลอยเคว้งออกไปไกล เหมือนกับหุ่นไล่กาก็ไม่ปาน นะนี่ ท่านเทวทูต เป็นไปได้ยังไงกัน เหล่าผู้คนถึงกับมีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ชายที่แข็งแกร่งขนาดนั้นกลับถูกตบปลิวออกไป และทำให้พวกเขาหลายๆคนรู้สึกเหมือนกำลังฝันไปก็ไม่ปาน สีหน้าของจียูเองก็ได้เปลี่ยนไปอย่างมาก พร้อมทั้งพูดออกมาว่า หลินเทียน นี่เจ้า นางสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยว่า ระดับพลังของอีกฝ่ายนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าอาจารย์ของนางเลย ซึ่งเป็นถึงเจ้านิกายของนิกายปิ่นใต้พิภพ แถมยังแข็งแกร่งเสียกว่าด้วยซ้ำ แต่ว่าหลินเทียนกลับสามารถเหวี่ยงมือตบอีกฝ่ายจนปลิวออกไปได้ ใบหน้าของจักรพรรดิที่ยืนอยู่ด้านหน้า ก็ถึงกับเปลี่ยนสีไปทันที ก่อนที่เขาจะจ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยดวงตาที่เป็นประกายเย็นเยือก แรงกดดันอันป่าเถื่อนได้พวยพุ่งออกมาไม่หยุดหย่อน ระหว่างที่พุ่งเหาะขึ้นไปบนฟากฟ้ากว่า สามสิบ เมตร เขาได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียนด้วยใบหน้าที่หม่นหมองเป็นอย่างมาก พร้อมๆกับปลดปล่อยจิตสังหารออกมาอย่างบ้าคลั่ง พี่สาว พี่เขย เขาเหาะได้ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภา ชินเชิงหยุนได้พูดออกมาด้วยเสียงตะกุกตะกัก เสียงกระบี่คำรามอย่างดังถูกส่งออกมา พร้อมๆกับปรากฏกระบี่เล่มหนึ่งที่ส่งแรงกดดันที่หนักหน่วงออกมาในมือของอีกฝ่าย อาวุธนิรันดร์ หลังจากที่ได้เห็นภาพกระบี่เหล่านั้นแล้ว ผู้คนมากมายก็พากันเปลี่ยนไป ล้วนแต่แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมาโดยทันที หลินเทียนถึงกับมีสีหน้าที่ตกต่ำ พร้อมกับมองออกไปทางจักรพรรดิและพูดขึ้นมาว่า ดูเหมือนว่าจะไม่ชอบเจรจาสินะ หลังจากที่กำราบเจ้าแล้ว ข้าจะเจรจากับเจ้าอย่างดี จักรพรรดิได้พูดออกมา ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่ชายวัยกลางคนในชุดสีดำที่เหาะอยู่กลางท้องฟ้า ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า เจ้าหนู อย่าอวดดีให้มันมากเกินไป เขายังคงเหาะอยู่กลางฟากฟ้า ขณะที่เรียกกระบี่ออกมา เพื่อหมายจะสังหารหลินเทียนที่ตบหน้าเขาก่อนหน้านี้ แต่ว่าหลังจากที่เขาเรียกเอากระบี่ออกมาแล้ว อีกฝ่ายกลับไม่ได้สนใจตัวเขาเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้เองที่เสียงกระบี่คำรามอย่างดัง ถูกส่งออกมา พร้อมกับพุ่งเข้าประชิดร่างของหลินเทียนในพริบตา ตายไปซะ เพีย หลินเทียนได้เหวี่ยงหลังมือตบกลับไป และส่งร่างของอีกฝ่ายปลิวออกไปอีกครั้ง เหล่าผู้คนโดยรอบล้วนแต่ได้จ้องมองไปทางหลินเทียน โดยดวงตาที่แทบถลนออกมาตามๆกัน ลอยนิ้วมือทั้งห้าได้ประทับบนใบหน้าของชายวัยกลางคนที่ลอยเคว้งออกไปไกลกว่า สิบห้า เมตร จึงทำได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสีหน้าที่โกรธจัด พลางพูดออกมาว่า เจ้า เขาเองก็อยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ว่าหลังจากที่ต้องเผชิญหน้ากับสายตาที่เคร่งขรึมของหลินเทียนแล้ว เขาก็ได้แต่ตัวสั่นสะท้านไปไม่หยุด เสมือนมีมือที่มองไม่เห็น ขวากำลำคอของเขาเอาไว้ จึงทำให้ไม่สามารถหายใจได้ด้วยซ้ำ ก่อนที่เขาจะมีเหงื่อไหลโชกไปทั้งตัว หลินเทียนได้พูดต่อด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่า คิดว่าตัวเองที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาระดับที่เจ็ดเป็นใครกัน ถึงได้กล้าหันคมกระบี่เข้าหาข้า และหลายคนที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับผงะไป จักรพรรดินภาระดับที่เจ็ดพี่สาว พี่เขย เขตแดนจักรพรรดินภาระดับที่เจ็ดมันแข็งแกร่งมาก ไม่สิ ถึงขั้นที่สามารถก้มหน้ามองจักรวรรดิไหนๆภายในโลกนี้ด้วยซ้ำ ชินเชิงหยุนถึงกับอดกลืนน้ำลายของตัวเองไม่ได้ หัวใจของชายชุดดำที่อยู่ห่างออกไป ถึงกับบีบรัดพลางคิดว่าหลินเทียนนี้แข็งแกร่งจริงๆ และไม่เปิดโอกาสให้เขาได้หายใจด้วยซ้ำ หลู่ยี่ชายชุดดำได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ชายชุดเขียวที่อยู่ข้างๆองค์จักรพรรดิก็ถึงกับมีสีหน้าที่ตกต่ำลง พร้อมทั้งพุ่งออกไป และแผ่พลังกดดันที่ไม่ได้ไปกว่าชายชุดสีดำออกมา ก่อนจะปรากฏกระบี่นิรันดร์ออกมาเช่นเดียวกัน ชายหนุ่มชุดดำได้พุ่งออกไปโดยพลังฉีที่รุนแรง ณ ตอนนี้เอง สีหน้าของคนทั้งสองได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นจริงจังอย่างมาก พร้อมทั้งใช้ทักษะที่ทำให้ปรากฏภาพคลื่นกระบี่มากมายออกมา นี่ไม่ใช่คลื่นกระบี่ธรรมดาธรรมดาที่เกิดจากทักษะวิทยายุทธ แต่มันเป็นทักษะเทวะที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยทะเลคลื่นกระบี่อันน่าสะพรึงกลัวโดยทันทีนะนี่ นี่มันมีกระบี่เยอะมากๆ นี่มันน่ากลัวเป็นอย่างมาก หลายๆคนได้แต่ผงะไป ทุกคนที่กำลังจ้องมองไปยังภาพเหล่านี้ ไม่มีใครเลยที่ไม่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา เพราะมันเป็นพลังทำลายล้างที่สามารถบดขยี้ได้ทุกสรรพสิ่ง พี่สาว พี่เขยจะสามารถต้านทานมันได้ไหม ใบหน้าของชินเชียงหยุนได้แต่ซีดลงราวกับกระดาษ เจ้าก็ลองทายดูสิ หลินเทียนได้ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้เองที่ปรากฏประกายแสงที่ก่อตัวขึ้น กลายเป็นกระบี่มากมาย และส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง เขาได้ใช้ทักษะการสรรสร้างสวรรค์ แล้วใช้ทักษะหมื่นเทพสังหารของตระกูลหลี่ขึ้น ตอนนี้เองที่สีหน้าของเหล่าผู้คนพากันเปลี่ยนไปอีกครั้ง เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาเกือบจะหัวใจวายกับภาพคลื่นกระบี่มากมายของชายชุดดำและเขียว แต่ว่าหลังจากที่หลินเทียนได้เรียกเอากระบี่ที่ดูทรงพลังยิ่งกว่าออกมา มันจะไม่ทำให้พวกเขาประหลาดใจได้ยังไงกัน พวกเขาต่างก็พากันแข็งค้างไปในทันที ท่าทางของชายชุดดำและชุดเขียวต่างก็เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง หลังจากที่สัมผัสได้ถึงพลังทำลายของทักษะนี้ นี่เจ้า พวกเขาต่างก็ส่งเสียงออกมา ทว่าคลื่นกระบี่ทั้งหมดก็ได้กดทับลงไป โดยที่พวกเขายังพูดไม่ทันจบ กระบี่มากมายได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งทำลายคลื่นกระบี่ทั้งหมดของชายชุดดำและเขียวจนสลายหายไป ก่อนที่จะเสียบร่างของทั้งสองคนตึงเอาไว้กับพื้น ทำให้เลือดเจิ่งนองออกมาทั่วพื้นที่แห่งนี้ เทวทูตทั้งสอง จักรพรรดิถึงกับส่งเสียงออกมาโดยสีหน้าที่เปลี่ยนไป ท่านเทวทูต เหล่าทหารทั้งหลายพากันพูดออกมาโดยท่าทางที่ตกต่ำลงอย่างมาก ชินเชิงหยุนและจียูเองก็ไม่ต่างกัน เพราะพวกเขาได้แต่ผงะไป พลางคิดว่าตัวเองกับหลินเทียนนั้นอยู่คนละโลกกันด้วยซ้ำ หลินเทียนได้โบกมือของเขา พร้อมทั้งดึงเอาอาวุธนิรันดร์ของทั้งสองกลับมา มูลค่าของอาวุธนิรันดร์มันไม่ใช่น้อยๆ ไหนบอกมาสิว่าเทพของพวกเจ้าเป็นใครกัน เขาได้พูดออกมาระหว่างที่มองออกไปทางคนเหล่านี้ การฆ่าคนทั้งสองนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายถึงขั้นโบกมือก็ทำได้ แต่ก่อนหน้านั้นเขาจะต้องไว้ชีวิตพวกมัน เพราะเขาอยากจะสอบถามข้อมูลอะไรบางอย่าง ชายทั้งสองคนที่ถูกเสียบอยู่กับพื้น และมีเลือดไหลเจิงนองออกมาทั่วนั้น ได้แต่แสดงสีหน้าที่หวาดหวั่นออกมา พร้อมกับโกรธจัดและเสียดายอาวุธของพวกเขาที่ถูกแย่งออกไป เพราะมันถูกหลินเทียนชิงไปทั้งหมด หลังจากที่พวกเขาได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่เปลี่ยนเป็นดุร้ายเหมือนกับภูตผี เจ้าได้ตายที่นี่แน่ๆ ชายชุดเขียวได้พูดออกมา หลังจากพูดจบแล้ว ชายชุดเขียวก็ได้เอื้อมมือออกไป จับแหวนที่นิ้วกลางด้านซ้าย ก่อนที่เขาจะบิดมันกลับด้านไป ตอนนี้เองที่ปรากฏอักขระขึ้นมากมาย ภายในอากาศ และปกคลุมพื้นที่แห่งนี้กว่าหลายสิบเมตร ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังทหาร หรือว่าพวกหลินเทียนก็ตามที หลังจากนั้นเองที่จิตสังหารอันเข้มข้นและรุนแรงได้ปะทุออกมา เสมือนกับสามารถกลืนกินได้ทุกสรรพสิ่ง ดวงตาของหลินเทียนได้หดเล็กลง เพราะว่ามันคือข่ายอาคมสังหารที่แข็งแกร่งมากๆ บรมอาจารย์ด้านข่ายอาคมระดับที่หกไม่มีทางวางข่ายอาคมที่ร้ายกาจขนาดนี้ได้ เขาได้พูดกับตัวเอง เขาไม่ได้สนใจชายวัยกลางคนทั้งสองอีกต่อไป แต่หันกลับมองไปภายในตำหนักที่อยู่ลึกเข้าไปโดยดวงตาที่เป็นประกายเย็นเยือก ชายวัยกลางคนทั้งสองนี้ไม่ได้เป็นปรมาจารย์ด้านข่ายอาคม ดังนั้นต้องเป็นผลงานของท่านเทพที่พวกเขาว่าถึงอย่างแน่นอน อีกฝ่ายจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ฟุบฟุบฟุบ ลำแสงสังหารอันร้ายกาจได้แปรสภาพของทหารธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นอากาศธาตุโดยทันที ท่านเทวทูตช่วยพวกเราด้วย ท่านเทวทูตปล่อยพวกเราออกไปเถิด เสียงโห่ร้องอย่างดังถูกส่งออกมาระหว่างที่ทหารหลายๆคนโดนลูกหลงจนตกตายไปด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนกถึงขีดสุด เหล่าทหารที่อยู่ด้านนอกรัศมีเขตอาคมนี้ก็รีบพากันก้าวถอยออกไปเพราะกลัวจะโดนลูกหลงเข้าไปด้วย เจ้าจะต้องถูกสับออกเป็นชิ้นๆ โดยที่ไม่เหลือแม้แต่ซากศพ ชายชุดสีเขียวได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดุร้าย ระหว่างที่จ้องมองไปทางหลินเทียน พร้อมทั้งพยายามคว้าจับไปที่กระบี่แสงเพื่อพยุงตัวเองกลับขึ้นมา